เดือนนี้เป็นเดือนที่ผมซื้อมังงะเยอะที่สุดในชีวิต ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับช่อง N มังงะอีกแล้วนะครับ นี่คือมังงะที่ผมซื้อใน3เดือน โดยใช้เวลาแค่3เดือนนะ ตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมีนา นี่เลย ขนาดนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีเรื่องอะไรกันบ้าง Let's go มาที่ทางซ้ายนี่ก่อนเลยนะครับ เป็นในส่วนของ แพ็คชุด siamintercomics อ่ะ คือมันถูกมากทุกคน แพ็คนี้น่าจะ ไม่กี่บาทเองอะเรื่อง คูนะครับโฟกัสหน่อยสี่เล่มจบนะครับ ก็เห็นลายเส้นมันก็โอเคนะ แต่ว่ากระดาษมันจะเหลืองไปหน่อยนะ แล้วกระดาษมันก็จะแบบว่ามีคลื่นๆนิดนึงนะ สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นแพ็คชุดอะเนาะมันไม่กี่บาทเองนะครับ ราคาปกก็50กว่าบาท นะ ก็เลยไม่ได้ซีอะไรนะครับ โอเค ต่อไปเป็นเรื่องนี้นะครับ รูดอฟเจอร์กี้นะครับ มันดูแบบว่า เอ้ย ไม่ค่อยมีแนวนี้ในมังงะญี่ปุ่นนะครับ มันเป็นแบบว่าเป็นสมาคมอะไรสักอย่างอ่ะ ผมก็เลยแบบลองซื้อมาดู แล้วก็ลายเส้นก็สวยดีนะ โอเค แต่ว่า กระดาษก็สีค่อนข้างจะน้ำตาลน้ำตาลและ แต่โอเคอยู่นะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วย นะสำหรับเรื่องนี้ เรื่องต่อไปกันเลยนะครับ เป็นอายาคาชิ Triangle นั่นเองนะครับ 16 เล่มจบนะครับ siamintercomics ลดราคา 299 16 เล่ม โอ้ ตกเล่มมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าถูกมาก คือที่ผมซื้อมารวมกับ 2 เรื่องที่แล้วอ่ะ 300 กว่าบาทเองนะ ก็คือได้ประมาณ 30 กว่าเล่มอ่ะ คือตกเล่มละ 10 บาท ทุกคน ใช่ อันนี้คือหนังสือเล่มละ 10 บาท ที่ผมได้มาจาก siamintercomics นะครับ ก็มีทั้งหมด 16 เล่มนี้เลยนะ ก็อาจจะหยิบให้ไปดูได้ อาจจะหยิบให้ดูได้ไม่หมดนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะนะ 16 เล่มก็เล่มหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะ 16 เล่ม ต่อไปก็จะเป็น มาซามุเนะคุงนะครับ สำหรับมาซามุเนะคุงนี่ก็ตามมานานอยู่แล้วนะ ตามมาน่าจะตามจนจบเลย แล้วก็ล่าสุดประกาศบล็อกไปแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ผม pre-order ไปแล้ว ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องนี้เลยนะครับ ไอ้เรื่องนี้ก็ เป็นแพ็คชุดสยามเหมือนเดิมนะครับ โดรอน โดโรบรอน อันนี้มาจากแพ็คชุดเหมือนกันนะครับ เป็นแต้มสันนะ ก็คือผมยังไม่รู้หรอกเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร แต่ว่าผมเห็นราคามันถูกมากนะครับ ผมก็เลยสั่งมาเลยนะ นี่5เล่มจบนะครับ5เล่มรู้สึกว่า49 บาทมั้งหรือ59 บาทเนี่ยทั้ง5เล่มนะ ก็เรียกว่าถูกมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องนี้ครับ อันนี้เป็นเรื่อง ที่ผมซื้อตามต่อนะ ก็เป็น พ่อบ้านสุดแกร่งนะครับ ที่เคยทำรีวิวไปนะ ที่เป็น LC ใหม่ของสยามนะครับ ก็ อ่านไปแล้ว2เล่มนะ ก็คือสนุกดีแล้วก็ซื้อเล่ม3ต่อเลย เพราะมันออกรัวๆเลยนะครับก็ไปลองกันได้นะครับ เป็นแนวพระเอกเก่งนะ วิวาแต้มพิษครับ อันนี้ก็ตามต่อเช่นกันนะ จริงๆมันมีโปสการ์ดด้วยนะ แต่ผมเก็บใส่ไปแล้วก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ ก็ตามต่อนะครับ ยังไม่ได้อ่านต่อเลยนะ คราเคนนะครับ อันนี้ก็มีโปสการ์ดเช่นกันนะครับ ก็ตามต่อลายเส้นดีนะครับ เรื่องนี้ แล้วก็เนื้อเรื่องก็เข้มข้นด้วยนะ ส่วนอันนี้ครับเป็น เมื่อยูริผีบานก่อนวัน deadline นะครับ เป็นแนวแบบว่า ชีวิตของสาวน้อยม.ปลายต้องมาอยู่กับนักเขียนอะไรเงี้ยนะครับ เป็นยูรินะ ก็4เล่มจบนะครับ ผมเห็นเขาเปิดพีผมเลยสั่งมาเลย แล้วก็ได้ เรื่องนี้แถมมาด้วยนะครับ ก็คือ โอ้ชื่อเรื่องยาวนะครับ เป็นเรื่องราวชาวยูริขอจีบสาวที่ยืนการว่าไม่มีทางชอบผู้หญิงด้วยกันให้ติดภายใน100วัน ตามชื่อเรื่องเลยเนื้อเรื่องย่อผมไม่ต้องพูดแล้วนะ ก็คือ เรื่องนี้ดีนะครับ เป็นยูริแล้วก็ออกแนว18บวกด้วยนะ มีฉากอย่างว่านะครับ นิดนึงนิดนึงโอ้ยไม่นิดแต่เยอะอยู่ แล้วก็เรื่องสุดท้ายของสยามนะครับ เป็น หัวใจดวงนี้ขอฉันชิมหน่อยได้ไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่รีวิวไปในของ LC สยามใหม่นะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ แนวซักคิวบัตนะไปลองกันได้นะครับ แต่ยังไม่ได้อ่านต่อเลย ต่อไปนะครับ เป็นโจโจ้แลนด์เล่ม3นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ผมอ่านตามตลอดอยู่แล้วโจโจ้แลนด์แต่ว่าล่าสุดเนี่ย ผมอ่านเล่ม3ไปที่ผมซื้อมาเล่มแรกนะ ภาพมันหายทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นจอให้ดู
หน้าแรกไม่เป็นไร มันมีอีกแล้ว มันให้พักสายตาเยอะจัง ทำไมมันเยอะจังอะพี่เอ้ย โอ้ยเขาให้กระดาษพักสายตามาเยอะนะ
เนี่ยนะครับ แบบว่าแต่ละหน้าเนี่ยมันไม่มีหมึกนะ ก็คือเป็นเรียกว่าความผิดพลาดของโรงพิมพ์นี่แหละ แล้วผมก็ทักไปเคลมกับร้านเรียบร้อยก็เลยได้เล่มใหม่มาเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นของ zenshu นะครับ1ใจรัก10เจ้าสาวนะครับ5เล่มนะ ก็เหมือนจะ6หรือ7เล่มไม่รู้จบนะ เรื่องนี้ ก็ใกล้จบแล้ว แต่ว่าผมอ่านไป2เล่มเองนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะอ่านต่ออยู่นะ ก็ดีครับเรื่องนี้เป็น18บวกปะ ใช่เป็น18บวกครับผม ต่อไปเป็นของ zenshu เหมือนกันครับ ใครว่าเจ้าสาวจะลุกไม่ได้นะครับ เล่ม4ถึง6นะ ก็จบแล้วเรื่องนี้6เล่มจบนะครับ เป็นเรื่องของ เจ้าสาวสายลุกนะ กับเจ้าบ่าวที่แบบว่าลุกไม่เก่ง นะครับ เจ้าสาวก็เลยลุกเลยนะครับ เรียกว่าสนุกนะเรื่องนี้ เดี๋ยวไปอ่านต่อเหมือนกัน ช่วงนี้แบบว่า ไม่ค่อยมีเวลาว่างมาอ่านนะ ก็นานๆทีก็จะได้อ่านเล่ม2เล่มอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปเป็นแฟนสาว100คนครับ จริงๆเรื่องเนี้ย ผมมา drop ไปนานแล้วนะ ตั้งแต่มีมันมาคือแบบไม่ค่อยมี feel อยากอ่าน แต่ว่าก็ ซื้อมาเพราะว่า ผมซื้อเล่ม12แล้วข้ามเล่ม11ไปเลยเว้ยทุกคน ก็คือเพิ่งมาซื้อเล่ม11ตามไปนี่เองนะครับ โอเค ไม่มีอะไรมากเรื่องนี้ อันนี้นะครับHX Hero นะ คือว่าจะทำรีวิวอยู่อะคือแบบว่าเปิดอ่านแล้วเรื่องมันดีมากนะครับ แบบมันมีความกลมกล่อมพอดีเป็นแนวที่ผมแบบชอบเลยนะ เรื่องนี้นะครับ ก็มีโปสการ์ดแถมด้วยนะ แต่ว่าเก็บไปแล้ว อ่ะ อันนี้คนเขียนเดียวกันนะครับ คนเขียนเดียวกับเรื่อง HX Hero เลยก็คือเรื่อง ฉันและเธอ เราตกหลุมรักกันในความฝันนะครับ เรื่องนี้ก็สนุกครับ แต่ว่ารอเล่มต่อออกอยู่นะ ก็รู้สึกว่า อาจจะดีกว่านี้นะครับ ก็คืออยากอ่านเล่ม2ต่อแล้ว ก็ เป็นผลงานของอาจารย์ที่ผมชอบท่านหนึ่งเลยนะ โอเค เรื่องนี้ต่อครับ ขออยู่ด้วยได้ไหมครับ ใช่ ขออยู่ด้วยได้ไหมครับ นี่แหละชื่อเรื่อง เป็นเรื่องของผู้ชายนะครับ ที่โดนแฟนทิ้งแล้วก็ มาอยู่ใน share house กับสาวๆเนี่ย 4-5 คนเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าสนุกอยู่นะ ก็อยากอ่านเล่มต่อไปอยู่นะครับ เป็น LC ใหม่นะ เล่มละ145มั้ง ใช่ใช่ใช่เล่มละ145ทุกคน อันนี้มันมีเวอร์ชั่นนิยายนะ ของ luckpim แต่นี้เป็นมังงะนะครับ มีโปสการ์ดแถมด้วย นี่นะครับ มีโปสการ์ดแถมนะฮะ ลายเส้นเรื่องนี้ก็ค่อนข้างสวยงามนะ คือแบบว่าไม่ได้ดูแย่ไปจากนิยายนะ คือนิยายบางเรื่องที่แบบว่าเอามาทำมังงะเนี่ย ลายเส้นมันจะแบบ drop ลงใช่ไหมแต่เรื่องนี้ลายเส้นมันก็โอเคนะ ก็เรื่องนี้ครับผม จนกว่าดาบของเธอจะหักลงนะครับ ชื่อเรื่องแปลกๆ แต่ว่าสนุกนะ เป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวในยุคสมัยเอโดะนะครับ ที่แบบว่ามีซามูไรอะไรเงี้ยมีโชกุนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ พระเอกเนี่ยจะหาสาเหตุที่เพื่อนสมัยเด็กของเขาเนี่ยเสียชีวิตนะครับ โดยการที่เขาเนี่ยอยากจะเป็น ผู้คุ้มกันของโชกุนอะไรประมาณนี้เพื่อไปสืบเรื่องวงใน และหาสาเหตุที่แท้จริงของเพื่อนเขานะครับ แล้วน้องคนนี้ก็คือชอบพระเอกก็คือเป็นเพื่อนสมัยเด็กด้วยกันนี่แหละคือตอนแรกมี3คนแต่ว่าตอนนี้มีอยู่2นะครับอีกคนนึงเสียชีวิตไปแล้ว นะก็เรียกว่า จนกว่าดาบของเธอจะหักลงนี่คืออะไรก็คือ น้องนางเอกเนี่ยจะพยายาม มัดใจพระเอกนะครับ โดยจนกว่าดาบของเธอจะหักลงอะไร feel นี้นะสนุกดีนะครับมีโปสการ์ดด้วย นะครับ กล่องรักไว้ใสเล่ม13ใช่ไหมคือผมซื้อเพราะว่าโปสการ์ดเลยผมชอบกิโมโนอยู่แล้วนะครับ ถ้าสังเกตได้ว่าเนี่ยมันจะมีชุดกิโมโนอยู่ที่เป็น figure นะคือผมเป็นสายกิโมโนอยู่แล้วนะครับก็เลยซื้อมานะครับแล้วก็กล่องรักไว้ใสนี่ก็สนุกนะอนิเมะก็มีภาค2ด้วยนะครับกำลังประกาศทำมั้ง อันนี้สาวแก้วเมืองเหนือเล่ม11นะครับอันเนี้ยผมแกะซีลแล้วเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ ผม หยิบถุงอันนี้ออกมาเกินแล้วมันเก็บยากผมก็เลยแกะซีลมันออกมาเลยแต่จริงๆมันมีโปสการ์ดด้วยนะแถม2แบบเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ คือผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันทุกคนแต่ถ้าถามผมผมอยากได้ กี่เพานะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับคือผมมาแกะซีลแล้วแต่ผมยังไม่ได้แกะเล่มนะเดี๋ยวมาลุ้นกับทุกคนนี่แหละ เป็นปกด้านด้วยนะครับ เฮ้ย กี่เผาอ่ะทุกคน กี่เผา สวยนะครับแต่ว่า จริงอ่ะไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะ มันเหมือนคุ้นๆนะเหมือนเคย อยู่ใน art สักเล่มหนึ่งนะภาพเนี้ย นะครับก็สำหรับใครที่ไม่มีก็ ไม่เป็นไรนะ โอ้แล้วดูคุณดูหน้าปกดิมันแบบว้าว โอเคสำหรับเรื่องนี้ก็เป็น แต่งงานที่ว่านี่จริงเหรอครับนะรู้สึกว่าจะมีประกาศทำอนิเมะแล้วด้วยนะน่าจะออกปีนี้ไหมถ้าจำไม่ผิด นะครับก็สนุกดีนะผมเคยรีวิวไปหลายคลิปแล้วแหละ นะครับเป็นแนวที่แบบว่าต้องมา ปลอมเรื่องแต่งงานกันต้องมาแต่งงานกันหลอกๆนะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องย้ายบริษัทไปที่ไกลๆนะครับ ก็เรียกว่า slow life แล้วก็สนุกดีนะแต่ไม่ได้แบบไม่ได้น่าเบื่อนะ แล้วก็นี่ครับ ด้ายแดงผูกรักบ้านอามากามินะครับเล่ม5ถึงเล่ม8นะ เรียกว่าซื้อต่อกันยาวๆนะครับผมเพิ่งอ่านไป7เล่มเองไม่ต้องพูดเยอะอยู่แล้วแหละเรื่องนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันไปต่อกันที่ Phoenix Next นะครับ อันนี้นะครับเป็นไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไรกันในห้องของเธอนะครับก็ เล่มจบแล้วเป็นนิยายนะครับที่ผมตามมาสักพักแล้ว นะครับเพิ่งได้ซื้อเล่มจบแล้วก็โอเคเดี๋ยวไปอ่านดูนะครับยังไม่ได้อ่านตอนนี้นะ คุณดูดิมันแบบมันวางจนมันล้นจอแล้วมันไม่มีที่ให้ผมวางแล้วอะ เดี๋ยวเอาออกมาตรงนี้แล้วกัน โอเคมันก็เอามาไว้ตรงนี้จะได้สะดวกสะดวกนะ อันนี้เป็น Honey Trap Share House นะครับ เรียกว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนแรกผมไม่คิดว่าจะตามนะแต่ว่า มันปกมันดึงดูดนะนี่ดูดิโอ้ ปิดไว้นะครับผมก็เลยอ่ะตามก็ได้วะแล้วก็ลองอ่านดูวิของโคตรดีนะครับ มันเป็นแบบว่า feel สายลับ spy นะ คือเรียกว่าพระเอกกับนางเอกนี่เขาก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับแล้วก็ ต้องมาอยู่ดีก็ต้องมาเป็นสายลับของอีกประเทศหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ ต้องใช้ Honey Trap Share House เอ้ย Honey Trap เนี่ยคืออะไร Honey Trap คือการที่ ใช้เรียกว่าใช้เรื่องทางเพศเนี่ยยั่วยวนให้คายข้อมูลออกมาอะไรประมาณนี้นะครับก็สนุกมากๆเลยแนะนำให้ทุกคนไปหาอ่านตอนนี้ออกมา2เล่มนะครับผม เมื่อคู่กัดตัวร้ายกลายเป็นหวานใจภรรยาเอ้ยเมื่อคู่กัดตัวร้ายกลายเป็นภรรยาหวานใจก็มีเมะแล้วนะครับไปหาดูกันได้ผมยังไม่ดูเมะนะแต่ว่ามังงะผมซื้อมา เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก็สนุกดีนะ อ่านไป2เล่มเองนะ อันนี้ แก้วแทนแก้วขาวเพื่อนสาวขายั่ว นะครับผมก็ยังไม่ได้อ่านแต่ว่าผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเห็นคนอ่านเขาบอกว่าเหมือนเป็นยูริยังไงยังไงนะแต่ว่าก็เล่มเดียวจบก็เลยซื้อมานะครับ ของฟินิกส์นะของเพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะครับผม เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนแรกไม่ได้ว่าจะตามนะสำหรับ ดันเจียนลับฉบับเลิฟนะครับ เป็นแนว เรียกว่าอะไร เป็นแนวอยู่ในโลกปกตินี่แหละ แต่ว่าลงไปใน dungeon อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีฉาก 18 บวกนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวต้องไปลองอ่านดูแล้วเดี๋ยวจะมารีวิว หมอยาชายแดน นักผจญภัย rank S นะครับ อันนี้ก็เป็นลายเส้นอาจารย์คาเกานะ ก็เรียกว่าดีเลยนะครับ ก็รอออกเล่มต่อนะ เหมือนเห็นเป็นอี book และเล่ม2แต่ว่า ยังตัวรูปเล่มยังไม่ประกาศจำหน่ายนะครับ เรื่องนี้ผมเล็งมานานแล้ว แกวนิป้าจัง โอ้ทุกช่องนี่รีวิวกันให้ควักนะ 18 บวกแน่นอนดูจากหน้าปกแล้วรู้เลยนะครับ เดี๋ยวไปเปิดอ่านนะครับ โอ้ทุกคนสำหรับเดือนนี้เนี่ย เรียกว่าอะไร เต็มโต๊ะไปหมดเลย ตัดไปภาพตอนแรก กุ๊บ คุณเห็นปะโคตรเยอะ และคือผมอะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างมาถ่าย เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะยุ่งอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะครับ ก็เลย บางทีมันไม่ได้มี feel มาตัดคลิปมี feel มาถ่ายคลิปอะไรเงี้ยก็เลยนานๆทีจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ก็ขออภัยที่หายไปนานนะ แล้วก็อาจจะพยายามลงคอนเทนต์ให้ถี่มากขึ้นนะครับ คิดว่านะถ้าทำได้ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม